พร้อมกัน พวกเราคนไทยใจกตัญญูรู้คุณค่าศาสนาพระมหากษัตริย์เรานักเรียน ยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ประเทศไทยรวม
ข้าพเจ้า นางฉวีวรรณ ไชยโสดา สกุลเดิม ติดวงศา เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหก ที่บ้านนาจาร ตำบลนาจาร อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น อายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ การศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านนาจาร อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนสีชมพูศึกษา อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า โรงเรียนชุมแพศึกษา อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกสังคมศึกษา วิทยาลัยครูเลย บรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม เมื่อวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่โรงเรียนบ้านผาเสด็จ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันจังหวัดหนองบัวลำพู ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ย้ายเข้าโรงเรียนบ้านผาขาว อำเภอผาขาว จังหวัดเลย ปีพศสองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสอง ย้ายเข้าโรงเรียนบ้านดงน้อย อำเภอผาขาว จังหวัดเลย จนถึงปัจจุบัน ครอบครัวสมรสกับนายถาวรชัยโสดา มีบุตรชายสองคนกำลังศึกษา ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านท่าเปิบ อำเภอเมืองจังหวัดเลยพร้อมครอบครัว ชีวิตการทำงาน ความภาคภูมิใจของครู คือลูกศิษย์ของเราเป็นคนดี มีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ไม่เป็นปัญหาหรือสร้างความเดือดร้อนต่อสังคมค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเลิกชัยคำมุงคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงน้อย เนื่องในวันที่ สามสิบ กันยายนของทุกปี จะมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเกษียณอายุราชการ ซึ่งในปีนี้ทางโรงเรียนบ้านดงน้อย ก็จะมีคุณครูฉวีวรรณ ไชยโสดา ซึ่งจะเกษียณอายุราชการ ตลอดระยะเวลา สามสิบหก ปี ที่คุณครูฉวีวรรณ ไชยโสดา ได้เป็นผู้สร้างความรู้สร้างลูกศิษย์มาหลายรุ่น ซึ่งต้องใช้ความเพียรความพยายามนะครับ เทคนิควิธีการต่างๆ ในการอบรมสั่งสอนนักเรียน เมื่ออายุ หกสิบ ปีนะครับ คุณครูฉวีวรรณ ไชยโสดาก็จะหมดวาระหน้าที่ในการสอนหนังสือนะครับ แต่ความดีนะครับ ความเป็นครูนะครับ ก็จะติดคุณครูอยู่ อยู่กับคุณครูฉวีวรรณ ไชยโสดาตลอดไปนะครับ คำว่าครูเมื่อก้าวเข้ามาแล้วนะครับ วันที่ออกไปลูกศิษย์ก็ยังเรียกว่าครูนะครับ เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้นะครับ กระผมในนามของคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านดงน้อยครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้กับคุณครูฉวีวรรณและครอบครัวนะครับ ตลอดจนบุคคลอันเป็นที่รักนะครับ จงมีแต่ความสุข สุขกายนะครับ สุขใจ เจริญด้วยทรัพย์ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ตลอดไปครับ
วันนี้ก็เป็นวันสำคัญนะครับอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือเป็นวันเกษียณอายุราชการของคุณครูฉวีวรรณ ไชยโสดานะครับซึ่งพวกน้องๆก็จะเรียกว่าพี่หวีนะครับซึ่งพี่หวีนี้ก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่นะครับของโรงเรียนของเรานะครับในโอกาสนี้นะครับ ผมก็ ขออำนวยอวยพรนะครับให้พี่หวีนะครับมีแต่ความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะครับและก็เกษียณอายุราชการนะครับอย่างมีความสุขนะครับขอบคุณครับ
ค่ะในโอกาสเกษียณอายุราชการของคุณครูฉวีวรรณ ไชยโสดา หรือคุณครูหวีของเรานะคะ คุณครูตัวเล็กแต่หัวใจนักสู้นะคะ ปีนี้ก็จะเกษียณอายุราชการแล้วนะคะ อขอให้พี่หวีนะคะ ใช้ชีวิตในวัยเกษียณนะคะ อย่างมีความสุขนะคะ ชอบทำกิจกรรมงานอดิเรกอะไรปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ทำแบบอย่างมีความสุข แล้วก็อย่าลืมมาแวะเวียนน้องๆที่โรงเรียนบ้านดงน้อยนะคะ พวกเราก็จะรักและคิดถึงพี่หวีตลอดไป อยู่ที่นี่พี่หวีก็ ให้ความรักความอุ่นกับน้องๆ คอยแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ให้น้องๆ เวลาไปหาอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกใจฟูขึ้นมา เพราะมีพี่คอยอยู่เคียงข้างนะคะ ให้พี่เกษียณอย่างมีความสุข รู้สึกภูมิใจกับพี่หวีที่ทำงานนะคะ ตั้งแต่บรรจุมาจนถึงวัยเกษียณนี้ก็หลายปีนะคะ วันนี้ก็ให้พี่หวีไปพักผ่อนที่บ้านนะคะทำงานอดิเรกนะคะ จะรักและคิดถึงพี่หวีตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องนะคะรู้สึกยินดีนะคะที่คุณพี่ฉวีวรรณ ไชยโสดานะคะหรือพี่หวีของน้องๆนะคะ เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการนะคะ คุณพี่เป็นพี่ที่ดีน่ารักนะคะมีความผูกพันกันทำงานด้วยกันมานานนะคะอยู่พี่น้องหมู่บ้านเดียวกันเรียนหนังสือด้วยกันนะคะ ผูกพันกันมาก ก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน <laughs> ที่คุณพี่จะได้ ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันนะคะต่อไปนี้ ก็ขอให้คุณพี่นะคะ มีสุขภาพที่ดี ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะคะเป็นที่พึ่งพาของน้องๆตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ในโอกาสเกษียณราชการอายุของพี่หวีนะคะ พี่หวีเป็นคนเก่ง ให้คำปรึกษาน้องๆได้ในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องการใช้ชีวิตนะคะ ดิฉันก็ขอให้ พี่หวีมีความสุขมากๆในการใช้ชีวิตหลังเกษียณนี้ มีสุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพวกเราตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ เนื่องในเอ่อวาระ เกษียณอายุราชการของคุณครูฉวีวรรณนะคะ ก็คุณครูฉวีวรรณนะคะ ก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆในโรงเรียนนะคะ แล้วก็คอยให้คำแนะนำความช่วยเหลือต่างๆนะคะ ของ อ่าให้คำแนะนำกับน้องๆนะคะที่ดี แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆในการ สอนในการใช้ชีวิตนะคะ ก็เนื่องในโอกาสที่คุณครูหวีนะคะ จะได้ออกไปใช้ชีวิตหลังเกษียณนะคะ หนูนะคะก็ขอให้คุณครูนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็อายุ มั่นขวัญยืนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็หนูก็จะ คิดถึงคุณครูนะคะไปตลอดไปนะคะ
สำหรับพี่หวีนะคะ คุณครูฉวีวรรณ ไชยโสดา พี่หวีเป็นคนน่ารักมาก เป็นพี่ใหญ่ที่น่ารักนะคะ พาลุยก็ลุย พาทำอะไรก็ ทำหมด ทั้งนำน้องทั้งไปกับน้องนะคะ พี่หวีสร้างความประทับใจให้น้องๆมาก แล้วก็รู้สึกสบายใจนะคะ อยู่กับพี่หวีมา ตอนนี้ก็ใจหายเหมือนกันนะคะ พี่พี่ใหญ่เราก็จะไปแล้ว แต่ยังไงก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าพี่หวีจะเกษียณ พวกเราก็ยังเหมือนเดิมรักกันเหมือนเดิมนะคะ แบบบางทีอาจจะยกโขยงแวะกันไปแวะหาแคคตัสของพี่หวีก็ได้นะคะ พี่หวีเอ่อเกษียณไปแล้ว ยังไงก็ขอให้พี่หวีมีสุขภาพสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะคะ อยู่อยู่เป็นขวัญกำลังใจให้น้องๆนะคะ ยังไงก็ขอให้พี่หวีโชคดีค่ะ รักเสมอนะคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ครูนกนะคะ ค่ะสำหรับกรณีของพี่คุณครูฉวีวรรณ ไชยโสดา นะคะ ความรู้สึกที่เราเคยอยู่ร่วมกันมา สิบกว่าปีนะคะ เมื่อก่อนเราสอนอยู่ด้วยกันอยู่ห้อง ใกล้เคียงกันไปไหนไปด้วยกันนะคะ แต่ช่วงหลังมาก็แยกห้องสอนก็เลยห่างกันนะคะสำหรับพี่คนนี้ก็น่ารักเสมอค่ะ ขอให้พี่โชคดีนะคะ กับ วัย หกสิบเอ็ด เป็นต้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชรีศรีมารักษ์ค่ะ วันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณครูฉวีวรรณ ไชยโสดา ที่ท่านจะเดินทางสู่วัยเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ รู้สึกยินดีกับท่าน รู้สึกเสียดายด้วย เพราะว่าท่านเป็นบุคลากรอันทรงคุณค่าของโรงเรียน ท่านมีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย เป็นที่ประจักษ์กับคุณครูชุมชนและผู้บริหารในโรงเรียน ท่านถึงเวลาแล้วนะคะพี่ที่จะวางมือ ก็ขอให้ท่านมีความสุขในวัยเกษียณอายุราชการ ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพี่ถาวรชัยโสดาด้วย ที่จะได้แม่บ้านกลับไปสู่อ้อมอกอ้อมใจอย่างเต็มเวลานะคะ ก็ขอ ให้พี่ฉวีวรรณแล้วก็ครอบครัว มีความสุข สุขภาพกาย สุขภาพใจ สมบูรณ์ แข็งแรง และเป็นที่รักกับน้องๆ ลูกๆหลานๆ ตลอดไป มีโอกาสก็มาเยี่ยมโรงเรียนบ้านดงน้อย มาเป็นวิทยากรพิเศษให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านดงน้อย ก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่ง ขอขอบพระคุณสำหรับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยู่ด้วยกันมา พี่ดูแลน้องเป็นอย่างดี ให้คำปรึกษาที่ดี น้องจะนำทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ได้ส่งต่อความรู้ไปพัฒนาลูกหลานของเราต่อไป ขอขอบพระคุณ กับพี่อีกครั้งหนึ่ง และขอแสดงความยินดีกับ วัยเกษียณอายุราชการที่ยังสวยยังสาวอยู่นะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่รู้จักกับพี่หวีมานะคะ พี่หวีเป็นพี่ที่น่ารักอบอุ่น ให้คำปรึกษากับน้องๆได้ทุกเรื่องนะคะ ในด้านการสอนของพี่หวี พี่หวีมีความสามารถในการสอนหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านงานฝีมือ ทางด้านวิชาคณิตศาสตร์ หรือแม้แต่วิชาลูกเสือ พี่หวีก็เป็นผู้ที่ชำนาญทางนะคะ และเมื่อถึงเวลาของเรือจ้างวางพาย น้องคนนี้ก็ขอให้พี่หวีนะคะ มีความสุขแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง รักพี่หวีนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หวี กิ้งนะคะอ่าถ้าจะให้พูดถึงพี่หวีก็คือความในใจของกิ้งนั้น เมื่อเจอพี่หวีนี่รู้สึกดีใจมากเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าในโรงเรียนนี้เนี่ยมีคุณครูตัวเล็กๆเท่ากันกับเรา และสิ่งที่นึกถึงพี่หวีอันดับแรกก็คือ ตอนที่เราร่วมกิจกรรมและมีการถ่ายรูปร่วมกันนั้น คนที่ยืนข้างๆน้องทุกครั้งคือต้องเป็นพี่หวีคนเดียวเท่านั้นค่ะ นี่คือความประทับใจแรกเลยที่หนูรู้สึกว่า รู้สึกมีความสุขจังเลยที่มีพี่ตัวเล็กๆเหมือนกัน ก็หลังจากที่พี่หวี ใกล้วัยเกษียณเนาะเหลืออีกไม่กี่วันก็จะเกษียณแล้ว แต่ว่ายังไม่ให้เกษียณนะคะ หนูรู้สึกว่ารู้สึกขอบคุณพี่หวี พี่หวีเป็นต้นแบบที่ดี รู้สึกว่า อย่างที่เขาพูดว่าคุณครู จบเอกอะไรมาก็สามารถสอนได้ทุกวิชา อย่างพี่หวีก็เหมือนกัน พี่หวีจบเอกสังคม สามารถสอนวิชาคณิตศาสตร์ ที่หนูรู้เพราะว่าห้องเรียนของเรานั้นอยู่ติดกัน ได้ยินพี่หวีครูผู้หญิงคนหนึ่งที่ เป็นเอกวิชาสังคม แต่รู้สึกว่าชอบวิชาคณิตศาสตร์เป็นชีวิตจิตใจ แล้วสอนออกมาให้เด็กมีความสุขให้เด็กมีความเข้าใจได้ พวกหนูยังแอบชื่นชมพี่หวีอยู่เลยว่า รู้สึกว่าพี่หวีนี้มีความตั้งใจแล้วก็ มีมีคุณค่าของความเป็นครูจริงๆค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้พี่หวีนั้นมีความสุขในวัยเกษียณ แล้วก็ ให้พี่หวีมีความสุขใน ต้นไม้ที่พี่หวีรักที่พี่หวีเตรียมการไว้แล้วว่า เกษียณไปนี้จะไปทำอะไร สิ่งที่พี่หวีมาพูดนั้น น้องรู้สึกว่าพี่หวีนั้นจะต้องอยู่อย่างมีความสุขแน่ๆค่ะ หลังจากชีวิตเป็นเกษียณของพี่หวีขอให้พี่หวีมีความสุขมากๆนะคะ ไปค่ะ
ขอให้พี่หวี ใช้ชีวิต หลังจากเกษียณอายุราชการนะคะ ด้วยความ สุข มีความสุขมากๆ ยังไง หนูก็ยังเคารพ แล้วก็รักพี่ ตลอดไปนะคะ
สวัสดีค่ะสำหรับแม่ครัวคนนี้นะคะ ก็ดีใจกับพี่หวี ที่ ทำงาน ในตำแหน่งที่ มีเกียรติเป็นแม่พิมพ์ของชาตินะคะ จนลุล่วง ก็ไม่มีอะไรมากนะคะสำหรับแม่ครัวคนนี้ก็ ยินดีกับพี่หวีค่ะ สวัสดีค่ะ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อย ใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต